สาวก Wildtrak ต้องห้ามพลาด รับส่วนลดทันที สี่หมื่น นี่เลยนะครับ Ford Ranger นะครับ สองจุดสอง Wildtrak ขับเคลื่อน สอง ล้อเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ และคันนี้เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะครับ เจ้าของลำดับเดียวเท่านั้นนะครับ และมีประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ คันนี้ได้สีเดิมๆเลยนะครับ เป็นสีส้ม เป็นสียอดฮิต เป็นสีเปิดตัวของเจ้า Ford Wildtrak นั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าสภาพนะครับเรียบร้อยนะครับ เปอร์เซ็นต์สีผมให้ไปเลยนะครับ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะครับ เป็นสีเดิมๆนะครับ ไม่เคยมีการสาดสีนะครับ และเขาจะมีกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์นะครับ และหน้าจอมาให้เลยนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ แม็กไลเนอร์นะครับ ต้องบอกว่ายังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ ไม่เคยบรรทุกของหนัก รอย marking รอยแต้มสีจากโรงงานก็มีครบให้ทุกจุดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับออปชันด้านในนะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับสำหรับตัว Wildtrak นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับเบาะแถวหลังนะครับนี่เขาจะเป็นเบาะหนังนะครับ สลับกับผ้าเดินด้ายสีส้มนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับตัว Wildtrak นั่นเองนะครับ และเบาะนะครับในฝั่งคนขับเช่นเดียวกันนะครับ ปีกเบาะต่างๆ ยังแน่นยังตึงนะครับ แล้วเขาจะมีนะครับปักนะครับคำว่า Wildtrak ในส่วนของเบาะคู่หน้านั่นเองนะครับ และในส่วนของหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับนี่มีกล้องมองหลังให้ในตัวนะครับ ระบบแอร์ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ หรือเกียร์ออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ และในส่วนของเลขไมล์นะครับคันนี้นะครับไมล์เพียง หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวมีประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะ และที่สำคัญมี cruise control ให้ด้วยนะครับสำหรับ Ford Wildtrak นะครับออปชั่นถือว่าครบมากๆนะครับ และในส่วนของห้องเครื่องนะครับว่าคันนี้นะครับจะใสสะอาดแค่ไหนนะครับในเลยนะครับรถเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับห้องเครื่องนะครับสะอาดมากๆนะครับ โครงสร้างสองฝั่งซ้ายขวานะครับน็อตฝากระโปรง ไม่มีขันไม่มีขยับนะครับ สติกเกอร์นะครับรูกลมๆนะครับนี่ปั๊มตาฟอร์ดต่างๆ อยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ และในส่วนของเครื่องยนต์นะครับนี่ต้องบอกว่ากระดาษพลาสติกต่างๆนะครับบาร์โค้ดต่างๆ อยู่ครบทุกจุดเลย และที่สำคัญนี่เราให้ดูเลยแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ปี หกหก เลยนะครับ ใช้กันต่อได้อีกยาวๆเลยนะครับ และสำหรับราคานะครับ ต้องบอกว่าเจ้า Ford Wildtrak นะครับ ออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ จะมีราคาอยู่ที่ล้านกว่าบาทเลยนะครับ แต่วันนี้หายไปเกินครึ่งนะครับ และวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษมากๆนะครับสำหรับสาวก Wildtrak เลยนะครับ รับส่วนลดไปเลยทันที สี่หมื่น บาทนะครับ จากราคาปกติราคา Walk in หน้าร้านนะครับ ขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับเหลือเพียง ห้า แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับและที่สำคัญราคานี้ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับและสำหรับกรณีลูกค้านะครับซื้อสดนะครับร้านเราก็ไม่บวกแวตฟรีแวตฟรีค่าโอนของแถมจัดเต็มนะครับลูกค้าซื้อจากไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับกรณีฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับสูงสุดไปเลยเจ็ดปีหรือแปดสิบสี่งวดดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับและของแถมจัดเต็มเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าโอนค่าจัดค่าดำเนินการนะครับน้ำมันเต็มถังกล้องหน้าหนึ่งเครื่องบริการช่วยฉุกเฉินหนึ่งปีเต็มทั่วประเทศนะครับและเรายังได้เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ของใหม่เลยนะครับของปีนี้เลยนะครับและใครที่กำลังนะครับมองหารถสวยต้องบอกว่าคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับและที่สำคัญเรายังดูแลหลังการขายให้รับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ใครกำลังมองหารถสวยคุณภาพดีของแถมจัดเต็มต้องที่นี่เท่านั้น